เขาเฮ็ดสำเร็จมานะ มาหอดตั้ง ขาดรอด ตั้งไว้ เรื่องเขาก็ยังบ่อนเพิ่นพาลาดอยู่หั่นแหล้วมันก็สิเป็นหยัง ใหญ่ โอ้ย มันเรียบร้อยแล้วเนาะมันบ่ได้เหม็นได้เหมือนหยัง
มาบ่ได้เป็นปานใด
เป็นหยัง โอ้ ก็บ่อันนั้นก็ได้
เพิ่นว่าคันตั้งคันเขาตั้งซื่อๆว่าพื้นมันก็บ่งามปานใด
เอาแบบนี้ก็ได้เอาแบบที่เขาไปช่างแนะนำนั่นแหละเราก็อันนั้นไม่ค่อยเป็น
เราเฮ็ดตัวนี้เฮาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วเฮาก็ใส่อิฐก่อ เฮ็ดหลังคือตัวนั้นเอากระเบื้องติดคือตัวนั้นลบหลังแบบ หลังของอุเสนน่ะ
คือเอาแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่า
เพราะว่ามันสิมีหลังมันก็
ถ้าแบบลนมันก็ไม่นั่นไป
โทรหา
อันนั้นมันบ่มีกินนี่มัน
อันนี้มันมีกินมีหยังเอาเนี่ยมีแต่ดูคือเอาเฮ็ดจังได๋ก็ได้
ครับเป็นขั้นตอนของการ ฌาปนกิจศพของ
พูดง่ายๆก็ส่งนี่
พี่น้องชาวคริสต์เด้อครับผมเพิ่นสิ
คันได้เฮ็ดมันงาม
ใช้แบบอุโมงค์นะครับถ้าเป็นชาวพุทธเพิ่นสิมีการเผานะครับ
งาม มีหลัง
เท่ากับ พอว่างกออิฐอ้อมแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันก็เฮ็ดตามคนเลย เพราะว่าสมัยเดียวนึงก็ตามสภาพคนนั่นแหละ สังเกตมันก็อุโมงค์
มันบอกว่าเอายังไงมันว่า ตอน ประมาณ
ครับเป็นพิธีการฌาปนกิจศพของพี่น้องไทยคริสต์เด้อครับที่บ้านนาคูนนะครับ ตำบลนาคูน
แต่ว่าตัวนี้เป็นที่ตั้งท่อแล้วก็ก่ออิฐ
เที่ยวกันนี่ล่ะ มันก็เป็นมณฑลอยู่นะครับ
ได้ครับมันสไลด์ก็ต้นนั้นมัน
มันสไลด์กับแถวนี้เลย
เฮ็ดแต่มื้อวานนี่
ก็บ่เรื่องว่านั่นก็ได้เลยพ่อสิก่อขอบนี่นะ
เอาขอบ พอยึดเอาคันบ่ทุบลง
แม่น
บ่หลมเนี่ย
อีสามก่อนก็ดีนะ
มันบ่หลมมันบ่หลมกว่าทางออก
ครับ
ปูนสอบหนึ่ง
ใครอยากได้ก็ให้เขาเอา
ปูนสอบหนึ่งแล้วก็
เอาไปซื้อมาใหม่ก็ได้
15ก้อนกระเบื้อง2กล่อง
กล้าอยู่
บล็อก อิฐบล็อก15ก้อน
นี่บอก15
กระเบื้อง2กล่อง 30 เซน
อยู่ในภาษาอยากได้อยู่หรอกให้เอาตัว
สายลูกนึงพออยู่เหรอ
ใช่
บ่พอ
ใช่บ่พอ
การเฮ็ดอุโมงค์นะครับ เพื่อไว้อัฐิของผู้วายชนนะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดแบบ เผาสะกอนจังสิเอากระดูกมาใส่ไว้เนี่ยครับ
พอร้อยผู้นี้
ปกติคริสเตียนนี่สิเอาศพเข้าไว้ในอุโมงค์เลยครับ แต่นี่ญาติเพิ่น
คนจะเผา
ต้องการ ความเรียบง่ายคือว่าเผาซะก่อนนะครับ เผาซะก่อนแล้วก็เอา อัฐิมาลงไว้ในอุโมงค์แทนครับ
ได้ฝน
จักมันไผสิเป็นขนาดนี้จักไผสิลงขนาดนี้
ทีบนี่นะสั่น นี่ก็ตักแล้ว
ดิน โบ
โอ้ ตัดที่ไว้ด้วย
พ่อไปหรอ
เอามาพี่ เอามาหมดเลยสร้างหินจะค่อยมาพี่
นี่พี่เอก ฟังพี่
ครับนี่เป็นขั้นตอน การเฮ็ดอุโมงค์นะครับ การเฮ็ดอุโมงค์ไว้
อิฐอยู่นี่เด้มาใส่กัน
ศพผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ว่า เคสนี้เพิ่นสิเผาก่อนนะครับแล้วเอากระดูกมาไว้นะครับ การร่วมมือร่วมใจของ อ้ายน้อง บ้านเฮาเด้อครับนะครับ ที่แตกต่างกับไทยพุทธนะครับไทยคริสต์ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ
โอ้ยเรียกกันนั่นยุบไปเรียกกันกระเบี้ยงอยู่เว้ย
หัวออกไปหัวออกไป
เห็นอะไรมันซื้อกันอยู่ตรงนี้
มันได้ซ้ำกัน ตั้งซ้ำกันได้ไหม
ยึดลงพอกันตัวนึงสันตัวนึงยาวเพื่อน
แต่64เอาขึ้นมาใช่ไหม ว่าใช่ไหม
ว้า เอาเลย
ยังจุดเลยดิ
สามขวด
20แผ่นเจ๊ก
ไปฝากนะฝากเทไปสู่เลยเทไปสู่เลย
เหลืออยู่สองแผ่นบ่ได้ติดดอก อันนี้ปีนบ่ได้ติด20แผ่นหมดนี่
เยอะแล้วเสียบ่แต่บ่เติกบ่
ทั้งหมดมันที่มีอยู่22แผ่น
เออมันพอดี20แผ่นไรองยาดิ เศษสอง แค่แตก
เพื่อแตก
เออ
เทใส่ไว้มันเต็มรถ
ตามคือสั่นแต่ปฏิว่าอีกอ่ะ
ข้าวขึ้นมาประมาณใดเนี่ย
หลังคาก็อยู่นี่ บอกแล้วมันหมด หลังคาก็อยู่ก่อน
เฮ็ดจังได๋แล้วไปบ่
ไปบ่
มาเอาสิ
เร่งดูเร่ง
ยังละบ่
ยังไม่จะนอนได้
เฮ้ย คนละอย่างคุณบอกพ่อเว้ยไม่ได้อยู่ฟังได้ดอก เร่งเร่งสวยตาดี
มา เอาอีก อ๋อ
เดี๋ยว
อันนั้นห้องไว้อันนั้นห้องไว้เอาอีกเนี่ย
เฮียละบ่ ฮะ ก้อนเฮียไปเถอะเฮียแล้ว
ครับนี่ขั้นตอนของการเฮ็ดอุโมงค์ก็สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดี ก็ขอขอบคุณ อ้ายน้องทุกคนเด้อมื้อนี้ครับมาร่วมมือกัน ช่วยกันเฮ็ดมื้อนี้ก็ เรียบร้อยครับผม